อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะชวนมาที่ Coach House Cafe รามอินทรา 93 บรรยากาศที่นี่เลิศมากสำหรับสายรักสุขภาพอย่างแท้จริง เมื่อสุขภาพดี อาหารต้องดีพรีเมียมด้วย เริ่มตั้งแต่ ข้าวเนื้ออบสเต็กวากิว ใช้เนื้อวากิวพรีเมียมมาหมัก แล้วอบกับเครื่องเทศฝรั่ง ทานกับไข่ดองโชยุเข้ากัน เบอร์เกอร์เนื้อวากิว แป้งเบอร์เกอร์ทำเอง ชิ้นพอดีคำ เนื้อวากิวหมักอย่างดี ข้าวกะเพราเนื้อวากิว หรือข้าวกะเพราหมูกรอบสำหรับสายกะเพราชื่นชอบแน่นอน สลัดแซลมอนย่าง balsamic แซลมอนเกรดซาชิมิ ค่อยๆย่าง สุกกำลังดี ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สำหรับสายรักสุขภาพ Coach House Cafe มาคุยกับเจ้าของร้าน คุณสุทธิเขียวเมฆคุณจอมขาสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Coach House Cafe รามอินทรา 93 ของเรา ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ
เรามีความตั้งใจในเรื่องของการทำฟิตเนสตั้งแต่ทีแรก อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Coach House Cafe ตอบรับคนรักสุขภาพออกกำลังกาย ขณะเดียวกันเราก็จะมีอาหารที่มีคุณภาพอย่างดีด้วย ที่ผมนำเสนอเลยคือข้าวเนื้ออบสเต็กวากิวไข่ดองโชยุ
ค่ะ
เป็นเนื้อวากิวคัดพิเศษหมักด้วยซอสของทางร้านเป็น
ค่ะ
homemade บวกกับไข่ดองโชยุ ทานแล้วเนี่ยเข้ากันครับ แล้วก็ให้พลังงานได้ดีด้วย
อ้าวผ่านไปหนึ่งเนื้อแล้วมาเนื้อกันนี้อีกเนื้อสิ
อันนี้จะเป็นกะเพราเนื้อวากิวนะครับ เป็นสูตรของทางร้านเช่นกันนะครับรสชาติแซ่บครับ
ค่ะ
หอมด้วยกะเพรา
เราไปกะเพราหมูกันบ้างดีกว่า
ความเด่นของกะเพราหมูกรอบตัวนี้เนี่ยจะใช้ข้าวคลุกกะเพราแบบโบราณนะครับ แล้วก็จะใช้หมูกรอบทอด
ค่ะ
แล้วก็ตากแดดประมาณ 2 รอบ กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน อันนี้จะเป็นสลัดแซลมอนย่าง balsamic นะครับ จะเป็นผักออร์แกนิก บวกกับปลาแซลมอนเกรดเดียวกับซาชิมิ ซึ่งเราจะ grill หนังเนี่ยให้กรอบ
จานนี้สิทุกโต๊ะมาแล้วจะสั่งแน่นอน
เบอร์เกอร์เนื้อวากิวนะครับเป็น homemade เนื้อวากิวที่คัดสรรเป็นพิเศษหมักกับสูตรของทางร้าน
ค่ะ
บวกกับแป้งที่เราทำเอง
แน่นอนจะขาดเครื่องดื่มเป็นไปไม่ได้
ตัวนี้จะเป็นตัว Nutella Coffee นะครับ
และนี่นะจ๊ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว batter เราจะใช้กาแฟนอกเป็นเอธิโอเปีย ผสมกับโซดาแล้วก็ไซรัปลิ้นจี่
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยที่ Coach House Cafe รามอินทรา 93 เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Coach House Cafe ตั้งอยู่ที่ซอยรามอินทรา 93 เข้ามา 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ Coach House Cafe มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคุณจอม
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายน 65
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ